สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับสังวาลงานปั้นเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิพาท่านผู้ชมมาเอาตัวเด็ดนำพ่อใหญ่หารเนาะครับ พ่อใหญ่หารเพิ่นขึ้นมาฮับอาจารย์ลงไปบ้านดงตาวเนาะ เพิ่นไปสวดกฐินเนาะ บ้านดงตาวมีบุญกฐินปีนี้ เพิ่นก็เลยมารับ เพิ่นรับลงไปแล้วครับ แต่ช่วงพ่อใหญ่หารมาอยู่นี่ เพิ่นก็ว่าบ่อยากให้สัมภาษณ์เนาะ ย้านเลขมันดัง ย้านบ่ออกอีกเนาะ ย้านมันอั้นว่าซั่น งวดก่อนแอดก็บ่ได้ถ่ายคลิปเพิ่นเนาะ เพิ่นก็มีแต่บอกซื่อๆ บอกแล้วแอดก็จำบ่ได้คัก บัดยามมาลง เพิ่นมาลง 347 เนาะครับ แต่ถามเพิ่นมื้อนี้ เพิ่นบอกมื้อนั้นเพิ่นว่า 7475 เพิ่นบอกอาจารย์ แต่แอดเพิ่นยัง แอดบ่จำเนาะมื้อนั้นเนาะ คันแม่นลง 7475 ก็อาจสิตำเป๊ะอยู่ มื้อนี้เพิ่นจังมาเสียดายว่า โอ้ย บอกคักแท้ว่าซั่น อาจารย์เพิ่นก็เขียนไว้ใบปฏิทินอยู่ บ่เห็นสำบ่ตอนเขียนว่าซั่น เอา เพิ่นเขียนไว้อยู่ แต่ว่าผมบ่ได้ไปส่องเบิ่งจักเพิ่นเขียนอันใดซั่นดอก แอดก็เลยวาจั่งซี้เนาะ ก็เว้าให้ฟังอยู่นั่นเด้ 7475 ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ แต่มื้อนี้เพิ่นมาเว้าให้ฟังคักมื้อนี้ครับ เพิ่นถืกเป็นแสนเนาะ แต่บ้านดงตาวเพิ่นถืก บ่ถืกแต่หลักฮั้วเพิ่นว่า งวดนี้เพิ่นถืก งวดที่ผ่านมาว่าหั่นเพิ่นถืกเป็นแสน งวดนี้เพิ่นก็ได้อีกแล้วล่ะครับ เพิ่นได้อีกแล้ว เพิ่นไปเอานำเจ้าแม่ทองดำเนาะ งวดก่อนนี่เพิ่นก็ไปเอานำเจ้าแม่ทองดำ เพราะว่าชุดก่อนๆ แอดก็ไปเอานำเพิ่นเนาะ บ่เข้าจักเทื่อ เพราะว่ามันเป็นนำดวงบ่ถืก บ่สมพงษ์กันก็บ่จัก แอดไปถ่ายคลิปเพิ่นยามใดก็บ่ถืกเนาะครับเนาะ บัดเพิ่นไปเอาผู้เดียวนี่ เพิ่นบ่ให้แอดไปนำ เพิ่นถืกเอา ถืกเอา พอดีเพิ่นมารับอาจารย์ลงไปบังหันครับ แต่ว่าเพิ่นบ่ให้สัมภาษณ์เพิ่นเนาะ เพิ่นว่าย้านมันอั้น แต่แอดก็ลอยถามมาละ ได้ตัวใดตัวใด แอดก็เลยเขียนไว้ เขียนไว้แล้ว แต่ว่าให้สัมภาษณ์ เพิ่นบ่ให้สัมภาษณ์เนาะ แต่ลอยเขียนไว้แล้ว บาดนี้แอดเขียนไว้ก็ขอให้ท่านผู้ชมมาชมนำกันเนาะครับเนาะ แอดก็เขียนไว้ละ งวดนี้ครับ เพิ่นไปเอานำเจ้าแม่ทองดำเนาะ เพิ่นไปเอาสองฮูเนาะ เพิ่นไปเอาเจ้าแม่นำเจ้าแม่ทองดำ แอดก็ลงจากนั่งร้านมาถามเพิ่นนี่ละ นี่เนาะครับเนาะ ฮูที่แรกก็ 091 เนาะครับเนาะ ฮูที่แรก 091 กับอัน เพิ่นมาเอาอีกสองเทื่อเพิ่นก็ได้ 97 เนาะ เพิ่นได้ 97 091 เพิ่นว่า 1 นี่อาจสิเป็นเลข 7 เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยว่าให้ 97 นำเนาะครับเนาะ 091 เพิ่นว่าเลข 1 ก็อาจสิเป็นเลข 7 เพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นก็เลยบอก แต่แอดก็ลอยเขียนไว้ละ แต่บ่ให้สัมภาษณ์ตัวเพิ่นเนาะ นี่ครับ มาเอาฮูที่สองเนาะ ได้ 16 นะครับ ได้ 16 ฮูที่สอง เพิ่นมาเอาฮูที่สอง 852นะครับ852ก็มี นี่ครับ91 915เพิ่นว่า915เนาะเพิ่นให้เนาะเพิ่นให้มา อยู่1 2 3 4 5 5คู่เนาะครับเนาะ ให้ท่านผู้ชมวิจารณญาณในการรับชมเนาะครับเนาะแอดมินก็ นำมาบอกเพื่อเป็นแนวทาง เพราะว่าสุดก่อนนี่เพิ่นถือคักครับเพิ่นขึ้นมาหันได้แตะสอนเพิ่น แต่ว่าขอสัมภาษณ์เพิ่นเพิ่นบ่ให้สัมภาษณ์เนาะครับ เพิ่นบ่ให้สัมภาษณ์ เพราะว่าแปลกับเพิ่นก็หลายคลิปหลายเที่ยอยู่เนาะ มันบ่เข้ากันก็บ่จักดวงบ่เข้ากันก็บ่จักสัมภาษณ์เพิ่นยามใดก็บ่ใกล้ บัดแอดบ่ได้ไปอยู่นำเพิ่นช่วงออกจากบ้านดงตาวมาขึ้นอยู่มาอยู่ด่านเมกนี่เพิ่นถือเอาถือเอาครับ เพิ่นถือแทบทุกงวดครับ เพิ่นถือกับฤาษีเพิ่นถือแทบทุกงวด งวดละแสนงวดละ50,000งวดละ70,000ก็มีงวดนี้เป็นแสน แต่ก่อนๆแอดที่ไปปั้นพระให้อยู่บ้านดวงตาวเพิ่นก็ถือเป็นแสนเทื่อละแสนเทื่อละแสนอยู่ บัดแอดไปอยู่นำบ่ถือเที่ยเนาะ บัดกลับขึ้นมาพี่แล้วเพิ่นก็ถือเอาถือเอาเนาะ งวดนี้เพิ่นมาให้ตัวนี้ล่ะครับให้ท่านผู้ชมวิจารณญาณในการรับชมเนาะครับเนาะ แอดก็มาบอกเพื่อเป็นแนวทาง091เด็กหนึ่งก็อาจติเป็นเด็กเกตเพิ่นเลยว่าให้เป็น9เกตก็ได้เนาะ นี่ครับ16 852 915เนาะครับเนาะ915 915ก็มี นี่ละให้ท่านผู้ชม เบิ่งเอาเด้อครับเด้อพิจารณาเอา หวยรัฐบาลเฮาก็บัดเที่ยอยากไปรุ่นไปซื้อไว้ก็ฟ้าวๆเด้อครับเด้อ เพิ่นว่าเพิ่นก็ซื้อไว้หลายละตัวเพิ่นได้มานี่ แต่หังบ่ให้สัมภาษณ์เนาะเพิ่นก็ลงไปตะดนเอาละ มาหาพระอาจารย์เพิ่นก็สิไปนอนอยู่2 คืน เพิ่นสิไปอยู่บ้านดงตาวอยู่2 คืน อาจารย์ก็เหลือแต่แอดกับมอมอยู่นี่ละ ช่วงนี้แอดกับ ตกแต่งเก็บรายละเอียดพระองค์ที่2ครับ เก็บรายละเอียดพระองค์ที่2องค์ที่แรกก็ให้อาจารย์กับมอมเป็นผู้ทาสีเอาเนาะ เพราะว่าแอดก็สิเฝ้าลงไปบ้านดงตาวอีก เฝ้าลงไปบ้านน้อยนาดูนอีกเนาะครับเนาะ เฝ้าลงไปบ้านน้อยนาดูนอีก จักบ่ายหนึ่งนี่อาจารย์บ้านน้อยนาดูนเพิ่นก็สิขึ้นมาหาอยู่ครับเพิ่นว่า สิขึ้นมาเบิ่งนำเนาะ เฮ็ดไปฮอดไสฮอดไสเพิ่นเพราะว่าเพิ่นก็อยากเขียวอยู่ ช่วงบ่ายหนึ่งนี่เพิ่นก็สิขึ้นมาเพิ่นเว้าเพิ่นโทรถามมื้อเช้าเนาะ แต่ว่าอาจารย์เพิ่นก็ลงไปละบ้านดงตาวเพิ่นสิไปสวดกฐินเนาะ แต่อาจารย์ก็สิกลับลงไปคือเก่าละอาจารย์มืดเพิ่นก็สิกลับลงไปสวด อัน ตั้งมัดคุณในบ้านเพิ่นคือเก่าละในบ้านดงตาวละเพิ่นก็ม่วนกันอยู่ แต่เพิ่นก็ติขึ้นมายาม มาหาแอดว่าเฮ็ดไปฮอดไสเนาะ มื้อนี้เพิ่นก็ติขึ้นมายามอยู่อาจารย์มืด ครับแอดก็ติพาไปส้มหน้าปู่เนาะครับ อาจารย์เพิ่นทาสีก็บ่ทันได้แล้วดอก พ่อใหญ่หารเพิ่นมาหับก่อน พ่อใหญ่หารมาหับก่อนเพิ่นก็ติลงไปสันเพลเพิ่นละ ครับไปส้มหน้าปู่นำกันเนาะครับเนาะ ครับพระองค์นี้ก็กำลังเก็บรายละเอียดคือกันครับองค์ที่สองครับ ส่วงแขนเพิ่นเนาะส่วงด้านศอกเพิ่นก็ กำลังมัดตะข่ายใส่ ครับด้านแขนศอกเพิ่นเนาะ ที่ได้เก็บรายละเอียด องค์ปู่น้อยองค์ที่สองนะครับ ต่อไปก็ที่ได้เก็บไปเรื่อย ครับส้มสมนาของปู่น้อยเนาะ ลักษณะนี้ครับหน้าปู่ ครับองค์ใหญ่องค์ใหญ่ก็แล้วครับองค์ใหญ่ครับ องค์ใหญ่เนาะ เก็บรายละเอียดแล้วคือแต่งพระองค์น้อยองค์นี้แล้วก็ติเฮ็ด ปั้น พญานาคอีกคู่หนึง อาจารย์ยังติปล่อยลงไปเพิ่นว่าแต่ว่าอาจารย์มืดเพิ่นติมาคุ้มมาดึงเอาจังใดก็บ่ฮู้ เพิ่นว่าติขึ้นมาเบิ่งมาส่องมาจอบเบิ่งก็บ่ฮู้ <laughs> แต่ว่าเพิ่นก็มาเขียวอยู่ดอกเขียวอยากให้แล้ว เพิ่นก็อยากเฮ็ดของเพิ่นเนาะ นี่ครับอาจารย์เพิ่นมาทาสีไว้ก็ บ่ทันได้แล้วเพิ่นเฮ็ดมื้อเช้าเนาะ แต่อาจารย์ เดี๋ยวลงไปบ้านดงเต่าก่อนพ่อใหญ่หานเพิ่นมารับเบิ่งหันเนาะ พ่อใหญ่หานเพิ่นมารับ ครับสมนาของพระเนาะ องค์นี้เพิ่นเตียวสีทองหมดเพิ่นว่า เพิ่นเตียวสีทองหมด เพราะว่าเจดก็ติบ่ให้ดำคือกันหมดเพิ่นว่าติซับกันเนาะ บางองค์กับ เกศสีดำ ครับ ส้มด้านใต้ดอกบัวเนาะครับเนาะ ดอกบัวก็ลักษณะนี้บัวขวมบัวหงายครับมันก็เฮ็ดแล้วมื้อเช้านี่ครับ ขัดกระดาษทรายขัดมันก็แล้วเนาะ กระดาษทรายขัดมันก็แล้วมื้อเช้านี่ ครับอย่าลืมนะครับเด้อ ตัวแอดบอกละ เลขก็ดี เดี๋ยวแอดติพาไปส้มอีกทีนึงเนาะครับเนาะ นี่เนาะครับ มาชมตัวเลขนำกัน ตัวเลขนำกันเนาะ แอดก็มาลอยเขียนไว้ตอนสอบถามเพิ่นเนาะ ถามเพิ่นก็เลยว่า เพิ่นให้คัก เพิ่นว่าให้คัก 47 กับ 74 กับ 75 เพิ่นว่าเนาะ แอดก็เลยเขียนตัวเก่าไว้ งวดที่ผ่านไปบางหันเนาะ แอดก็เลยเขียนไว้ต้นแดง เพราะว่าเพิ่นให้คัก อาจารย์ก็เขียนไว้อยู่เด้ เขียนไว้ใบปฏิทิน แต่แอดก็บ่ได้ลุกไปเบิ่ง เพราะว่าก็เหลียวเบิ่ง ก็เบิ่งอยู่ แต่ว่าหังบ่ได้ไปเบิ่งตัวเพิ่นเขียน ก็ว่ามันจำได้อยู่ บัดยามมาลงยูทูบ มันก็ลืมเนาะครับเนาะ แอดก็ลืม แต่ว่าก็ว่าแม่นว่าจำได้ตัวนั้นล่ะ แอดก็เลยมาลง 347 ที่จริงนั่นเพิ่นให้ 74 75 เพิ่นบอก เพิ่นจะเสียดายนำก้นอยู่นะ เพิ่นก็ลงเมียบางหันเพิ่นเสียดายนำก้นอยู่ เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นให้คักอยู่ แต่งวดนี้เพิ่นก็มาให้ตัวนี้แหละครับ มาชมนำกันครับ งวดนี้เพิ่นก็มาให้ตัวนี้ละ ให้ท่านผู้ชมวิจารณญาณเอาเด้อครับเด้อ นี่ละ 091 1 ก็อาจจะเป็น 7 เพิ่นว่า เพิ่นเลยว่า 97 ก็ได้เนาะ 16 กับ 8 52 915 เนาะครับเนาะ พ่อใหญ่หารเพิ่นบอกแล้ว เพิ่นบ่อยากให้สัมภาษณ์เนาะครับ <laughs> เคยสัมภาษณ์กันมายามใดก็บ่เข้าเทื่อ เพิ่นว่า โอ้ย ซั่น ย้านแต่เลขอั้นแล้ว คันสัมภาษณ์กันซั่น แต่แอดก็รอๆ ถามไป รอๆ ถามมาก็ เพิ่นก็เลยบอก ก็เลยลอยเขียนไว้เนาะครับเนาะ ลอยเขียนไว้ แต่ว่าเพิ่นก็ลงไปละครับ เพิ่นเข้าคักอยู่ครับ บางหันเพิ่นให้ 74 75 ตรงๆ เลยครับ เพิ่นก็ถืกหลาย บ่ถืกแตะลักหัวอยู่บ้านเพิ่นเนาะ แต่เพิ่นบ่ให้สัมภาษณ์ เพราะว่าเคยไปสัมภาษณ์กันหลายเทื่ออยู่ บ่เข้าเทื่อ ช่วงไปอยู่บ้านดงตาวนำเพิ่นเนาะ ไปปั้นหลวงปู่กับช้างน้อยกับหงส์เนาะ ช่วงไปอยู่นำเพิ่นก็บ่เข้าเทื่อ งวดแอดขึ้นมาอยู่ด่านเมฆมันเข้า เอา เข้าเอา เพิ่นว่า นั่นละ เอาจั่งซี้เอา ว่าซั่น ที่เป็นผู้บอกเอา แต่ว่าหังบ่ได้สัมภาษณ์กัน <laughs> ครับ ซื้อไว้เด้อครับเด้อ แอดก็มาบอกเพื่อเป็นแนวทางเนาะ ลุ้นหวยรัฐบาลนำกัน สุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับเด้อ ปราศจากโรคโควิดเนาะ โรคภัยไข้เจ็บก็อย่าให้มี ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ สัวความเจริญ ปรารถนาเงินก็ให้ได้เงิน ปรารถนาทองก็ให้ได้ทองเนาะครับเนาะ ปรารถนาทองก็ให้ไหลนองมาคือน้ำนั่นล่ะ ความเจ็บความไข้อย่าให้มาใกล้เนาะครับเนาะ สุขีสุขขัง สตังค์เต็มถงเต็มไทเนาะ เพิ่นว่าเนาะ ให้เหลือใช้เหลือสอยวิดหนี้วิดสิน โชคดีแล้วครับเด้อ งวดวันที่ 1 ธันวาเนาะ งวดวันที่ 1 ธันวาก็มาลุ้นนำกันเนาะ สวัสดีครับ